ครับวันนี้จะมาสร้างแบบ จุด spawn Minecraft นะสร้าง spawn ไปดูกันนะครับ นี่ MCF เนี่ย ดูอะไรฮะ เริ่มสร้างอะไรฮะ ขออภัยนะฮะ ที่ไม่ช็อต โอ้ย เหล็กจึงเบิร์ด นะฮะเราจะ สร้างกันตรงนี้นะ มันขึ้นนะ ขึ้นมา ขึ้นเลยบินเลยครับ ตอนนี้ก็ จะ บินนะฮะ เราต้องขอตัดสักแป๊บ ตอนนี้เราก็เจอที่สร้างแล้ว นะครับ โอ้ยเหล็กชิบหายเลย เราจะสร้างสปาแบบโคตรมหาสวยเกียรติวุฒิ เราจะใช้บล็อกเพชร นะครับ ใช้เวลานานหน่อย พร้อมแล้วเดี๋ยวจะทำสปาลอย ขึ้นเลยครับ ขอไปนะฮะคอมกาก กำลังจะสร้างนะฮะ เดี๋ยวครับ เหล็กชิบหายเลย โอ้ยเหล็กที่มา ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็ได้นะฮะ เรากำลังขอตัดก่อน เหล็ก แป๊บนะครับ ใช้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวก็จะนะครับ ขอปรับให้มันหายเหล็ก นิด น้อยหายเหล็ก กราฟิกก็เร็ววันนี้แหละใช้ได้ มานะฮะ ตอนนี้ได้เวลาใช้การตะกี้ ไม่เหล็กแล้ว มาทำต่อกันเลย เราขอเปิดเพลงนะ มันเงียบเลย
Where everything is completely unimportant,
เรา จะเริ่มสร้างเลยนะครับ
except the beat.
แป๊บ
Anyone or anything get you out of trance.
มา เริ่มสร้างเลย
Let yourself go, go, and don't stop until we've reached the end of the journey. Now, it's your choice. Do you want it?
วางก่อนครับ
Do you really want it? Too late now. Here we go.
ดีเจมอน Non Stop Mix Crazy Bus Thailand เว้ยเฮ้ย
อะไรฮะ ผมก็ต้องขอการปิดไมค์นะไปฟังเพลงกันนะ
ดีเจมอน Non
หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงผิงไฟ ดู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 นาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังถึงเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงานกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานรักกันไปนานๆไม่มีเบื่อ ใครสบายสบายก็ให้สบายไม่หยุดไม่หย่อนใครที่ไม่สบายให้หายดี มีคุณตาคุณยายร่มโพร่มใสดูแลดีๆฝากรับเท้าสักทีก็ชื่นใจ ใครยังไม่มีงานก็ให้มีงานเข้ามาเร็วๆใครที่ไม่มีเอวก็แล้วไป ใครค้าค้าขายขายให้ได้ดีๆมีกำไรบางว่าไรหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอาหัวใจมาสวัสดีกันสวัสดี สวัสดีชื่นบานให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย ปีใหม่แล้วที่แล้วแล้วไป มีเก็บไว้กับใจของเราเอง
ดีเจมอน Non Stop Mix
สวัสดี สวัสดี ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย สวัสดี สวัสดีปีใหม่ ใครรักใครให้ได้แต่งงานกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน รักกันไปนานๆ สวัสดี สวัสดีปีใหม่ เอาหัวใจมาสวัสดีกัน สวัสดี สวัสดีชื่นบาน ให้ชื่นใจนานๆทั้งปีเลย
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on the pole.
Okay. If you came to party tonight, I need y'all to get y'all drinks in the air. Get your Ciroc bottles in the air. And if you see a sexy lady right now,
ดีเจม่อน Non
Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up 180 on my boomerang.
ดีเจม่อน Non
Shake your body down slow. Bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on the pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up 180 on my boomerang.
Now bring that fucking track.
DJ 9.